สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะก็มาพบกับน้องไอเจนนะคะ วันนี้ค่ะน้องไอก็จะพามาพักโรงแรมนั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆให้น้องไอด้วยนะปานนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า map นี้นะคะเป็น map โรงแรมก็คือแบบว่าสมจริงมากๆเลยนะน้องไอเนี่ยเคยทำแบบว่าไปโรงแรมในชีวิตจริงมาแล้วทุกคนดูกันยังถ้าใครยังไม่ดูฝากดูให้ด้วยนะ ฝากไปดูให้ด้วยแล้วก็กดติดตามด้วยนะจ๊ะ ถ้าเราน้องไอซ์เนี่ยทำชีวิตจริงแล้วก็อย่าลืมต้องทำชีวิตในเกมด้วยปะวันนี้ค่ะน้องไอซ์ก็ชวนเพื่อนมาหนึ่งคนนะคะ ปะเราก็เข้า map กันเลย นี่นะคะให้เรากดขบวนนะขบวนสุดอย่างนี้เลย นี่นะคะตรงข้างๆมันก็จะมีรูปผู้หญิงอะไรอย่างนี้หลายคนนะก็คือให้เราเลือกบทบาทในตัวละครนะคะ ว่าเราอยากเป็นใครแต่วันนี้เนี่ยน้องไอซ์เนี่ยก็จะมาเป็นนักท่องเที่ยวนั่นเองปะนั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยอันดับแรกเข้ามาก่อนเลยค่ะ พอเราเข้ามาเสร็จหยิบกระเป๋าเลย อยากได้กระเป๋าไหนก็เชิญหยิบนะคะน้องไอซ์เนี่ยน้องไอซ์ว่าจะเอาเป็นสีชมพูนะคะเพราะสีชมพูน่ารักแล้วก็หวานแหววมากๆด้วยนะ กดเลยต่อไปนะคะก็ไปเช็คอินแบบว่า เพื่อเราจะเลือกห้องพักเรานะมันจะมีห้องพรีเมียมก็คือ วี ไอ พี นะ กับ ห้องธรรมดาเดี๋ยวเราจะเอาเป็นห้องธรรมดาก็เลยกันเพราะเราไม่ได้มี Robux นะ กดเลยเหลือห้องสาม สี่ หกแล้วก็เก้า สิบอยากได้ห้องสิบสามอ่ะ น้องไอเคยเล่นไปแล้วนะเราได้ห้องสิบสามอุ้ย ห้องสิบสามว่างพอดีเลยค่ะ น้องไอคิดว่าเดี๋ยวน้องไอจะเอาห้องสิบสามดีกว่าเย่ได้มาแล้วแล้วก็จะได้บัตรเป็นเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคีย์การ์ดนะคะเอาไว้เข้าห้อง มาดูกันว่าน้องไอจะเข้าตรงไหนเนี่ยค่ะมันก็จะมีป้ายแบบนี้เลยห้องพักต้องไปทางขวาใช่ไหมเดี๋ยวเราไปทางขวาดีกว่าเขาบอกว่าห้องพักต้องไปทางขวานะ ส่วนพรีเมียมก็ต้องเลี้ยวซ้ายไปนะแต่ว่าเราไม่ได้พรีเมียมก็ตรงไปอย่างนี้เลยจ้า ป่ะตอนนี้ค่ะก็จะเป็นอย่างนี้เลย ประมาณนี้อันนี้หนึ่งถึงแปดอันนี้เก้าถึงสิบหกโอเค ให้เรามาตรงนี้แล้วมันก็จะมีให้เลื่อนเลื่อนแบบนี้นะ แล้วก็ขึ้นไปยืนบนนี้ได้เลย รอให้มันไปเอง มาถึงแล้วห้องสิบสามเสร็จแล้วเราก็เอาคีย์การ์ดเสร็จแล้วก็เข้าไปเลยนะ ประมาณนี้โอ้โหห้องสวยมากๆเลยแต่ว่าถ้าเป็นห้องพรีเมียมจะสวยกว่านี้นะเนี่ย ประมาณนี้นะเดี๋ยวน้องไอซ์เนี่ยก็จะมารีวิวห้องกัน อันดับแรกเตียงนอนแล้วก็จะมีโคมไฟให้สองฝั่งเลยนะแล้วก็เป็นชุดนอนสวยๆหวานแหวว มีโทรศัพท์ทีวี เปิดทีวีสิ อู้สวยมากเลย ต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำก็จะมีโถส้วมแล้วก็อ่างล้างมือล้างหน้าก็ได้ แล้วก็จะเป็นที่อาบน้ำแบบนี้เลยนะ แช่ก็ได้ เดี๋ยวน้องไอซ์เนี่ยก็จะรอเพื่อนมานะ ระหว่างรอเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวน้องไอซ์ขอดูก่อนว่าออกไปได้ไหมอยากออกไปมาก เดี๋ยวลองกดสิ รู้ออกได้ด้วย ปะเดี๋ยวน้องไอซ์เนี่ยว่าจะออกไปชมวิวสักแป๊บหนึ่ง ระหว่างรอเพื่อนมา โอ้โหสวยมากเลยค่ะ มาดูกันว่าวิวตรงนี้มันจะเห็นทะเลไหม บอกไว้ก่อนนะคะว่าในแมปนี้มีสระน้ำแล้วก็มีทะเล อาหารน่ากินทั้งหมดเลย ใครเห็นพระอาทิตย์มากคือแบบสวยมากเลยนะพระอาทิตย์เนี่ย แล้วก็เปิดไว้อย่างนี้เลยนะ ไประหว่างรอเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพาเปลี่ยนสีห้องกัน ให้เรากดน้องไออยากได้สีชมพูมีหลายสีเลยนะ แต่น้องไอชอบสีชมพูมากๆก็เลยเอาสีชมพู ตอนนี้ค่ะเพื่อนน้องไอก็มาเรียบร้อยนะ น้องไอตัดมาเลย มาเร็วมาเร็วเพื่อนเข้าห้องเลย อันนี้ค่ะเป็นเพื่อนของน้องไอเองเนาะ ก็เรากะว่าจะอยู่ห้องเดียวกัน จริงๆอ่ะมันไม่ต้องอยู่ห้องเดียวกันนะ แต่ว่าที่เพื่อนน้องไอเข้าได้โดยที่ไม่ต้องมีคีย์การ์ดเนี่ย เพราะว่าเราต้องเข้าพร้อมกันนะ แต่ว่า ถ้าเราเข้าแบบว่า ไม่พร้อมกันเพื่อนน้องไอเนี่ยก็จะไม่สามารถเข้ามาได้นะ เวลาออกก็ต้องใช้เฮ้ยเมื่อกี้สีชมพูอยู่ดีๆ แล้วทำไมตานี้มันกลายเป็นสีเหลืองแล้วล่ะ ไม่เป็นไรช่างมัน ปานนั้นเดี๋ยวเรา อุ๊ย ใครจะเข้าอ่ะ นั้นเดี๋ยวเราไปดูที่สปากันก่อนดีกว่านะคะ ในแบบนี้มีสปาด้วยนะ มาเร็ว เพื่อนน้องไอออกไม่ได้นะคะ เราก็ต้องไปทำนี้ให้ เร็วออกเลย โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันเลย อ้าวเพื่อนน้องไอไปผิดทาง น้องไอก็ไปผิดทางตามเพื่อนเลยนะ ป่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปสปานั่นเอง เผื่อใครไม่รู้นะคะว่าสปาไปทางไหน ดูคลิปน้องไอแล้วเดี๋ยวจะรู้เลยนะ หรือไม่ก็ดูป้ายก็ได้นะคะ มันจะมีป้ายอยู่ นี่ ก็จะอยู่ข้างๆนี้นะ เนี่ย เป็นภาษาอังกฤษนะคะ S P A เข้ามาเลย นี่ก็จะเป็นสปา อันนี้ไอไม่แน่ใจว่าเป็นสระว่ายน้ำหรือเปล่า แต่ว่ามันเหมือนเดือดเดือด แต่ว่าน้องไอเคยเล่นแล้วมันคนละอันนะสระว่ายน้ำมันจะสวยมาก beautiful เลยแหละ แต่ไอก็จะลงไปว่ายแบบนี้เลย สวยมากๆเลยนะ คือแบบ น้ำก็ใสมาก ไหนบอกสปาไงอ่ะ เดี๋ยวรอให้เพื่อนน้องไอเนี่ยสำรวจไปเรื่อยๆก่อนนะ แล้วก็มานอนรอนะ เพื่อนน้องไอไปห้องนู้นแล้ว จะเจอสปาไหมนะ เพื่อนน้องไอบอกเจอ น่าจะเจอแหละ เห็นเพื่อนอยู่ในห้องนั้นน่ะเลย โอ้ my god ห้องนี้มันร้อนอบอ้าวจริงๆ เดี๋ยวเรากดตรงนี้ก่อนนะ มีน้ำหยดลงมาคืออะไร โอ้โห ร้อนมากเลยตัวน้องไอแทบเดือดเลยนะ เดี๋ยวน้องไอเนี่ยจะทำการลดนะ มาดูกันว่ามันจะลดได้เท่าไหร่ ลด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 ไอก็กดรัวๆไปเลยนะ เฮ้ยทำไมสีมันเปลี่ยนอะ หมายว่าสีมันจะเปลี่ยนแบบว่าเป็นสีเหลืองนะ ปกติมันเป็นสีแดงส้ม บานนั้นเดี๋ยวต่อไปเนี่ยน้องไอก็จะไปที่สระน้ำกันเลยดีกว่า เนี่ยค่ะสระน้ำเผื่อทุกคนไม่รู้ว่าไปทางไหน มาลงล็อบบี้ก่อน เสร็จแล้วก็เชิญดูป้ายได้เลยจ้า ป้ายมันจะเขียนว่าสระน้ำนะ ปะ สระน้ำไปทางนี้แล้วก็ลงนะ ทุกคนเห็นไหมสระน้ำมีห่วงยางด้วยนะ เฮ้ยมีห่วงยางเป็ดด้วยทำไมเขาไม่เอากัน โอ้โห มาถึงยังไม่หยิบห่วงยางคือไปแล้วนะ คือแบบว่า ไอเนี่ยชอบเกมนี้มากๆเลย มันเหมือนในชีวิตจริงด้วยนะคะ แล้วมันก็แบบว่ามีของเล่นให้เล่นเยอะคือแบบไม่เบื่อเลยนะ แบบน้องไอก็ยังสำรวจไม่หมดนะ คลิปนี้น้องไอก็มี อี พี สองด้วยนะ แต่คิดว่ายังสำรวจน่าจะไม่ค่อยหมดหรอก เพราะว่ามันเยอะมากๆเลย ที่เนี่ยใหญ่มากเลยนะ เหมือนว่าอันนั้นจะเสีย Robux จริงด้วย เสีย Robux เก้าสิบห้า Robux นะ เพราะฉะนั้นก็เอาฟลามิงโก้ดีกว่า อ้าว ตก โอเคได้แล้ว อันนี้นะคะสามารถขยับได้ด้วย ขยับอยากเอาฟลามิงโก้ไปตรงไหนก็สามารถขยับได้แต่บนบกน้องไอเนี่ยคิดว่าไม่แน่ใจนะ นั้นเดี๋ยวน้องไอขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะ น้องไอแอบเห็นบางอย่างด้วยแหละ เฮ้ย เขาให้ปิ้งมันเมลโล่ มาดูกันว่าจะปิ้งได้แบบสมจริงหรือเปล่านะคะ อืม อร่อยจัง เหมือนว่าของน้องไอจะไหม้แล้วนะเนี่ย ส่วนมากนะคะ คนเขาจะชอบเป็นนักท่องเที่ยวกันนะ อันนี้ก็คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวน้องไอจะลองเข้าไปดูนะ น้องไอไม่รู้เหมือนกันว่าให้พนักงานเข้าหรือเปล่า หรือคนเราก็เข้าได้ เข้าไม่ได้แล้วเขาเขาบอกต้องเป็นบทบาทของเชฟที่จำเป็นนะ ไม่รู้ว่าถ้าจำเป็นขนาดนี้ต้องเสีย Robux หรือเปล่า เฮ้ย ทุกคนเห็นอะไรไหม นั่นมันสไลเดอร์ น้องไอจะเล่นสไลเดอร์ ไอก็แวบมาเลยนะ เออ ลงสีไหนดี สีแดงก็แล้วกัน ทำไมมันไหลอ่ะ ต้องกดสีเขียวก่อนใช่ไหม ปึ๊บ โอ้ สนุกจังเลย นั้นเดี๋ยวน้องไอเนี่ยขอตัวไปเล่นน้ำกับเพื่อนก่อนนะ บอกเลยสนุกมากๆ มี อี พี สองด้วยนะ อย่าลืมต่อ อี พี สองกันนะคะ สนุกมากๆเลย ก็สำหรับวันนี้ค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้น้องไอด้วยนะ บ๊ายบาย ใครอยากให้น้องไอทำอะไรเกี่ยวกับ map นี้ คอมเมนต์มากันได้เลยนะคะ บ๊ายบาย